5 นัดแรกในการคุมยูไนเต็ดต้องเจอกับทีมใดบ้าง การเปลี่ยนแปลง ความหวัง แรงศรัทธา ที่ตัวเขาจะต้องก้าวผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้ รูเบน อโมริม ก่อนจะรับชมรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะจ๊ะ ช่วงเวลาที่แฟนผีแดงหลายคนรอคอยกำลังจะมาถึง นั่นก็คือการคุมทีมนัดแรกของรูเบน อโมริม โดยเขาได้ลงซ้อมกับทีมครั้งแรกไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา นักเตะเอาท์ฟิลด์10 คนแรกของรูเบน อโมริมที่ลองใส่ระบบให้ประกอบไปด้วย 3 เซนเตอร์ไล่จากขวามาซ้าย เลนี่โยโร จอห์นนี่ อีแวน แล้วก็ลุคชอ ตรงกลาง 2 ตัวมีคาเซมิโร่และเจ้าหนูโคบี้เมนู วิงแบ็กฝั่งขวาเป็นแอนโทนี วิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นไทเรลมาเซียที่สลัดอาการบาดเจ็บลงสนามได้อีกครั้ง ขณะที่ตัวรุก 2 คนเป็นอามาดเดียโรกับเมสันเมาส์ตำแหน่งหน้าเป้าเป็นหน้าที่ของมาคัสแรดฟอร์ด ซึ่งเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าตัวเขาจะลงระบบนี้ให้ปีศาจแดงในยุคของเขา ไม่ว่าผู้เล่น 11 คนแรกจะเป็นใครหลังเสร็จสิ้นโปรแกรมทีมชาติ ที่จะได้ผู้เล่นชุดใหญ่ได้กลับมารวมกัน แต่เราจะมาดูกันถึง 5 เกมข้างหน้าว่ายูไนเต็ดและอโมริมต้องเจอกับทีมใดบ้าง มีความยากง่ายเพียงใด นัดแรกของอโมริมคือการออกไปเยือนอิปสวิชทาวน์ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ไม่หนักมาก ทีมเจ้าบ้านที่เพิ่งเก็บชัยชนะนัดแรกของพรีเมียร์ลีกได้ในแมตช์ที่ผ่านมา โดยบุกเอาชนะสเปอร์ได้ถึงถิ่น 2-1 ตัวรายที่ยูไนเต็ดต้องจับตาให้ดีคือเลียมดีแลบศูนย์หน้าฟอร์มร้อนแรง กดไปแล้ว 6 ประตูกับไป 1 แฮตทริกแต่ด้วยความมุ่งมั่นของทีมที่เราได้เห็นกันมาตั้งแต่ยุคของรุดฟานิสรอยกุนซือขัดตาทัพ บวกกับที่นักเตะต้องเร่งโชว์ฟอร์มให้เข้าตานายใหม่ของทีม เชื่อเลยว่าผู้เล่นของยูไนเต็ดจะช่วยกันเล่นอย่างสุดชีวิต แล้วก็ด้วยคุณภาพของตัวผู้เล่นจะทำให้ทีมผ่านนัดนี้ไปได้ นัดที่ 2 เป็นนัดที่ยูไนเต็ดจะกลับมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดพบกับโบโดกลิม ทีมในลีกนอร์เวย์ในศึกยูโรปาลีก ไม่ว่าผลงานนัดแรกที่พบกับอิปสวิชจะเป็นเช่นไร แต่การเล่นต่อหน้าแฟนบอลกว่า 70,000 คนในโอลด์แทรฟฟอร์ดนั่นเป็นตัวกระตุ้นชั้นดีที่จะทำให้ลูกทีมของอโมริมต้องเล่นกันให้ดีที่สุด บวกกับโบโดกลิมอยู่ในฟอร์มที่ไม่ค่อยดีนัก ชนะเพียง 1 นัดจาก 5 นัดหลังสุด นั่นจะทำให้คิดได้ว่ายูไนเต็ดน่าจะเก็บชัย และมีรูปแบบการเล่นที่ดีขึ้นในแผน 3-4-3 หลังจากผ่านนัดแรกมาแล้ว นัดที่ 3 ยูไนเต็ดจะได้เฝ้ารังต่อไป เกมนี้จะพบกับทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตัน สถิติที่ผ่านมาของคู่นี้ยูไนเต็ดเอาชนะได้ใน 5 นัดหลังสุดที่พบกัน แบ่งเป็นพรีเมียร์ลีก 4 นัด และ FA คัพอีก 1 นัด ล่าสุดที่ยูไนเต็ดพ่ายต่อเอเวอร์ตันคารังต้องย้อนไปเกือบ 20 ปีที่แล้ว โดยเอเวอร์ตันเอาชนะไปได้ 1-0 จากการทำประตูของไบรอันโอเบียโดช่วงท้ายเกม ตามสถิติแล้วยูไนเต็ดยังข่มเอเวอร์ตันอยู่พอสมควรยามเล่นในโอลด์แทฟฟอร์ด รวมไปถึงเกมรุกของเอเวอร์ตันในฤดูกาลนี้ยังไม่เฉียบคม ทำไปได้เพียง 10 ประตูจาก 11 นัดในลีก คงไม่ยากเกินไปสำหรับลูกทีมของอโมริมที่จะคว้า 3 แต้มในนัดนี้ นัดที่ 4 เป็นนัดที่อโมริมได้พิสูจน์ฝีมืออย่างแท้จริง นั่นก็คือการออกไปเยือนยอดทีมอย่างอาร์เซนอล ช่วงหลังทีมปืนใหญ่คือของแสลงยามเล่นในบ้านเวลาที่เจอกับยูไนเต็ด 5 นัดหลังสุดในลีกที่เจอกันในบ้านของอาร์เซนอล ยูไนเต็ดได้เพียง 1 แต้มกลับออกมา ขุมกำลังของอาร์เตต้าในฤดูกาลนี้ยังแข็งทั่วแผ่น แม้ว่าจะหลุดฟอร์มไปบ้างจากการขาดหายไปของกัปตันทีมคนเก่งอย่างมาร์ตินโอเดการ์ด นัดนี้ถ้าตัวผู้เล่นของอาร์เซนอลอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา มันจะสร้างความยากลำบากในการคว้าแต้มกลับมาจากเอมิเรตสเตเดียม แต่ถ้าอโมริมและลูกทีมสามารถคว้า1แต้มในนัดนี้กลับออกมาได้ ก็น่าจะเป็นผลงานที่น่าพอใจครับสำหรับยูไนเต็ด หรือถ้าจะโชว์ฟอร์มสุดยอดสร้างเซอร์ไพรส์เก็บ 3 แต้มในนัดนี้ จะเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับทีมชุดนี้ได้ไม่น้อยเลยทีเดียว นัดที่ 5 ยูไนเต็ดจะได้กลับมาเล่นในบ้านอีกครั้ง คู่ต่อสู้เกมนี้คือทีมเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ที่สร้างเซอร์ไพรส์ใน 10 นัดแรกเคยขึ้นมาอยู่ถึงอันดับ 3 ในลีก และยังยัดเยียดความปราชัยในบ้านให้กับหงแดงลิเวอร์พูลได้อีกด้วย แน่นอนในฤดูกาลนี้นอตติงแฮมฟอเรสต์โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมจากการทำทีมของนูโน่ เอสโปซิโต ซานโต กลายเป็นทีมที่ใครก็ประมาทไม่ได้ กองหน้าตัวความหวังอย่างคริสวูดยังทำประตูได้อย่างต่อเนื่อง ในนัดนี้ถ้าลูกทีมของอโมริมไม่ละเอียดในเกมเท่าที่ควร เกมที่ฟอเรสต์บุกไปชนะลิเวอร์พูลมันจะเป็นบทพิสูจน์ได้ดีว่าทีมเจ้าป่า สร้างปัญหาให้ยูไนเต็ดได้แน่นอน นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นกับปีศาจแดงของอโมริม ยังมีอีกหลายสิ่งที่กุนซือชาวโปรตุเกสต้องเรียนรู้และแก้ไขในบ้านหลังใหม่ แต่ก็เชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆยูไนเต็ดทุกคนพร้อมให้กำลังใจ และก้าวไปกับยุคใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ฟังจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ และนี่คือ Line-up คลับของคนตัวจริง